สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้านาอาทุกท่านนะคะ วันนี้เจอกันวันที่ 27 ตุลาคม 2565 นะคะแม่ตาลก็มีข่าวสารดีๆนะคะ มาอัปเดตมาแจ้งให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับชมแล้วก็รับฟังกันนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะแม่ตาลเคยทำข่าวนะคะ เกี่ยวกับบำนาญแห่งชาติ 3,000 นะคะ ตอนนี้นะคะก็จะมาแจ้งความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ ว่าคืบหน้าไปอีกขั้นแล้วนะคะ ก่อนที่จะไปฟังเนื้อหาทั้งหมดนะคะแม่ตาลก็อยากจะขอกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะคะ จากพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะคะ ในการกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของแม่ตาลด้วยนะคะ ถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะคะ เห็นว่าแม่ตาลทำคลิปดีมีประโยชน์ ช่วยกดแชร์ช่วยบอกต่อกันออกไปให้ด้วยนะคะ อันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะ Facebook คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์นะคะ ที่ท่านได้โพสต์ไว้นะคะ เกี่ยวกับ ความคืบหน้านะคะบำนาญแห่งชาติ 3,000 นะคะพรรคไทยสร้างไทยขอขอบคุณพี่น้องประชาชนที่ได้ช่วยกันผลักดันพรบบำนาญประชาชนนะคะ 3,000 บาท ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์นะคะ ก็ได้มาขอร้องให้ประชาชนคนไทยนะคะ ลงชื่อนะคะ 10,000 รายชื่อ ซึ่งตอนนี้ก็ครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ร่างพระราชบัญญัติบำนาญแห่งชาติและสวัสดิการผู้สูงอายุนะคะ ที่พรรคไทยสร้างไทยได้ยื่นต่อรัฐสภาเมื่อวันที่ 4 สิงหาคมที่ผ่านมานะคะ เพื่อเปิดให้ประชาชนร่วมลงชื่อสนับสนุนร่างพรบดังกล่าว ได้มีผู้ร่วมลงชื่อนะคะ 10,000 รายชื่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วพรรคไทยสร้างไทยนะคะ เราขอยืนยันว่าจะต่อสู้ทุกวิถีทางเพื่อให้ได้มาซึ่งสวัสดิการแก่พี่น้องประชาชน เพื่อให้เป็นไปตามเจตนารมณ์ของพรรคนะคะ ที่เราจะไม่ปล่อยให้ผู้สูงอายุต้องเผชิญกับปัญหาความยากจนและปากท้อง พรรคไทยสร้างไทยขอเชิดชูผู้สูงอายุทุกท่านที่ได้เคยทุ่มเทเพื่อสร้างและวางรากฐานประเทศไทยนะคะ ปัจจุบันประเทศไทยมีผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อย เราจะปล่อยให้เป็นเช่นนั้นไม่ได้ ไม่เช่นนั้นจะเป็นภาระในการรักษาพยาบาลของภาครัฐ จึงต้องดูแลอย่างจริงจังในการสร้างเสริมสุขภาพ ซึ่งในร่างกฎหมายดังกล่าวนะคะ จะกำหนดให้มีบำนาญให้กับผู้สูงวัยเดือนละ 3,000 บาท และจะมีการส่งเสริมให้ผู้สูงวัยมีสุขภาพที่ดีขึ้นนะคะ สามารถทำงานแล้วก็มีรายได้นะคะ ลดภาระของลูกหลานในการดูแลผู้สูงวัย นอกจากนี้นะคะ จะเกิดประโยชน์กับภาคเศรษฐกิจอย่างมหาศาลเพื่อจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจฐานราก ลดความเหลื่อมล้ำได้ เพราะเงินบำนาญเดือนละ 3,000 บาทที่ผู้สูงวัยจะนำไปใช้จ่ายนั้นจะทำให้เกิดการหมุนเวียนทางด้านเศรษฐกิจของประเทศนะคะ พรรคไทยสร้างไทยหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ร่างพรบฉบับนี้จะได้รับเสียงสนับสนุนมากพอจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทุกท่าน จนสามารถออกเป็นกฎหมายที่จะสร้างประโยชน์ต่อผู้สูงวัยอย่างแท้จริง พรรคไทยสร้างไทยขอขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกคนที่ร่วมลงชื่อเพื่อสนับสนุนร่างพรบบำนาญประชาชนเพื่อพ่อแม่ผู้สูงอายุ และเพื่อสวัสดิการของประชาชนทุกคนนะคะ อันนี้ก็เป็นความคืบหน้าอีกหนึ่งเรื่องนะคะที่คิดว่ามันต้องเป็นข่าวดีในเร็วๆนี้นะคะ ตอนนี้ก็ครบ 10,000 รายชื่อแล้วนะคะ ก็ขอให้พรบฉบับนี้เกิดขึ้นจริงนะคะ เพราะว่าพ่อแม่พี่น้องผู้สูงวัยทุกท่านนะคะ จะได้รับการดูแลในส่วนนี้นะคะ คลิปนี้นะคะแม่ตาลก็มีข่าวสารดีๆมาแจ้งให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับชมรับฟังเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆจากทางช่องของแม่ตาลนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่อง Chuti Bohktoh ไว้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดในการรับชมข่าวสารดีๆจากทางช่อง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ